สวัสดี สวัสดีครับ เหลี่ยมหลังยาว เหลี่ยมครับ ชื่ออะไรครับไอเหลี่ยมหลังยาวไหนซิยืนขึ้นมั้ยยางเด้อ ยางขึ้นบ้างดู โอ้นี่ก็มาด้วย ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้แดงหลังยาว หลังอานหลังยาวนะ สองตัวเลย สองตัวเลย มาอ้อนมาลูกละ ไม้ห่นจิ ทเวห่นจิทรีห่นจิครับทรีห่น เอาอะไรเหรอฮะจะเอายังจะเอายัง มิสเตอร์แดง เขาชื่อแดง แดงหรือเหลือง อันนี้ชื่อเหลี่ยม หมักเหลี่ยม ถ้าไปอยู่มุมมืดจะมองไม่เห็นเลย มันถึงได้เอิ้นว่าชื่อเหลี่ยม อืม อ้อนเหรอครับ อ้อนเหรอครับ อ้อนอยากกินข้าวใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะโต เมื่อไหร่จะโต ฮะ ทำไรสิใหญ่นี่ ทำไรสิใหญ่นี่ตัวนี้อ้วนนี่ตัวนี้อ้อนเก่งนี่ไอ้ดำดำนี่อ้อนเก่งไปฉีดยาหรือยัง ฉีดวัคซีนหรือยังฮะ ฉีดวัคซีนไป ติ๊ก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  ติ๊กติ๊กติ๊กเดี๋ยวจะซื้ออาหารเม็ดมาให้กินนะ จะซื้ออาหารเม็ดมาให้กิน เฮาสวนเฮาดีๆเด้อเฮาคนเด้อเฮาคน อย่าให้คนมาขโมยของเด้อ เข้าใจไหม เหลี่ยมไอ้เหลี่ยม ไอ้แดง ไอ้แดงขาสั้น ขาสั้นๆนี่ขาสั้นๆนี่ขาสั้นๆนี่เอ้ย ขาสั้นๆเมื่อไหร่สิเมื่อไหร่จะโตฮะ โตมากสิเป็นยังไงนี่ ขาสิเหียนเหียนนี่บ่นี่ สิกัดผู้ใดได้นี่ขาสั้นๆจังสิฮะ กัดผู้ใดได้นี่ขาสั้นๆจังสิ ก มักหยอกว่ะมักหยอกว่ะ พอแล้ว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 เหลี่ยมเอ้ยเหลี่ยม ไปจะไปทำงานต่อแล้ว ทำงานต่อแล้วนะ ยางน้ำกลนเด้อยางน้ำกลนเด้อไปทำงานแล้วไอ้คาแวร์เกินเวียนกกางเกีย นี่ เหลี่ยมเอ้ยเหลี่ยม หมาแดงหมาดำ เจ๊ที่ยอกบ่อ้วนตุ้ยอ้วนตุ๊อ้วนตุ้ยเลยบ่ โอเค ทำงานก่อนนะคะ เล่นกับหมามั่งทำงานมั่งอย่าง เต็มแล้วเนี่ย อันนี้ก็หมา อันนี้ก็ยาง เรบเบอร์ อันนี้ก็หมา หมาเหลี่ยมก็หมาเหลี่ยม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  bye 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 เร็ว bye bye